เร็ววางของขอ คนหลายอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆ เฮ้ย ตั้งใจฟังด้วยเหรอ โอเค action แล้วนะต้องทำตัวดีๆนะนะโอเคไหมครับอ่ะมาทำตามมา กลับมาพบกันอีกครั้งกับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆทำได้ไหม
มาม่าทำอะไรของมาม่าครับ
<laughs> ช่างเหอะโอเคงงโอเคค่ะวันนี้นะคะกลับมาแกะกล่องเหมือนเดิมนะคะวันนี้เอาเบบี้เกนมานั่งด้วยเจ๊เกตเจ๊กายไปโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ของที่เราจะมาแกะมันจะต้องเกี่ยวกับเจ้าตัวเล็กนี่แน่นอนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาแกะกล่องกันดีกว่าครับกล่องนี้นะให้ไปเลยหนึ่งเทปนะคะส่งมาจากหมูสามตัวหนังสือเด็กนะถ้าใครเคยจำได้แม่แอนเคยรีวิวของจากเพจหมูสามตัวหนังสือเด็กแล้วเป็น พี่วัวชวนคลานนะคะก็รีวิวแบบนี้เลยนะคะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กๆเหมือนเดิมนะคะวันนี้นะเรามีของหลายอย่างเลยเราหยิบขึ้นมาทีเดียวก่อนดีกว่านะเขาส่งมาให้นะคะก็ต้องขอบคุณเพจหมูสามตัวหนังสือเด็กด้วยนะส่งมาให้เยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งหมดแบบโอ้ยรื้อรื้อรื้อทันทีรื้อทันทีนะคะอ่ะทั้งหมดนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องออกไปก่อน ว้าว โอเคทั้งหมดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าเพจหมูสามตัวหนังสือเด็กเนี่ยเขาก็ขายแบบว่าทั้งเป็นหนังสือแฟลชการ์ดแล้วก็สินค้าต่างๆนานานะคะที่เกี่ยวกับเด็กเล็กนะคะฝึกพัฒนาการเด็กๆอะไรประมาณนี้นะคะโอเควันนี้เขาส่งให้เรามาหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราจะแกะทีละอย่างเนาะอย่างแรกเนี่ยที่ตอนแรกแม่แอนอยากได้นั่นคือตัวนี้เป็นกระดุมมอนเตสเซอรี่นะคะข้างในเนี่ยเอ่อเปิดมาเนี่ยคือเขาแพ็คมาก็จะเป็นแบบนี้เลยจริงๆเขาห่อ bubble มาให้เรียบร้อยนะแต่แม่แอนแกะออกมาให้แล้วนะคะเขาก็จะมีเป็นแบบกระปุกที่มีรูหยอดตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่าข้างในเนี่ยจะก็จะประกอบด้วยกระดุมสีสีทั้งหมดหนึ่งร้อยเม็ดนะคะซึ่งแพ็คมาแบบนี้เลยก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆจับถนัดมือ ฝึกให้เด็กๆเนี่ยหยอดลงกระปุกแบบนี้นะคะเนี่ยมันจะเป็นชิ้นใหญ่ที่เด็กสามารถจับถนัดมือได้เลย นะคะ <laughs> ลุยเละ นี่ฟังก่อนตอนนี้เรายังไม่ได้เทรนยังไม่ได้สอนเขานะคะ โอ้เก่งจังเลย แรกๆยังไม่รู้เรื่องนะคะเดี๋ยวขอไปเทรนก่อนแล้วเดี๋ยวมาโชว์อีกทีหนึ่งนะคะเด็กๆเนี่ยช่วงนี้คือเป็นวัยที่ชอบสีสันเป็นอะไรที่ทำให้เขาแบบว่าสะดุดตามากๆอันนี้ขอเทให้เบบี้เกนเล่นก่อนนะคะ นอกจากกระดุมแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเชือกนะคะ ตัวนี้เชือกก็เอาไว้ฝึกร้อยกระดุมได้เหมือนกันนะคะ นอกจาก เสียงดังมาก คิดถูกคิดผิดเอามาออกคลิปด้วย เชือกเนี่ยก็จะมีหลายสีสัน เราสามารถแบบว่าฝึกให้เขาแบบจับคู่สีได้ อย่างเช่นเชือกสีเขียว เอามาร้อยกับกระดุมสีเขียวนะคะ ตัวเนี้ยกิจกรรมทั้งหมดนะคะก็จะเป็นการฝึกทั้งการสร้างสมาธิให้เด็กแบบว่าจดจ่อกับสิ่งหนึ่งนานๆนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ให้เขาแบบว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กมือหยิบจับอะไรได้แข็งแรงมากขึ้น พอเขาฝึกคล่องนะคะ รับรองว่าหยิบช้อนส้อมจานชามแก้วน้ำไม่มีหล่นแน่นอน ลุยเละหมดแล้วลูกอ่ะนอกจากนี้นะยังมีนี่เป็นการ์ดสี อันเนี้ยเดานะ ให้เขาดูสีแล้วเขาก็จะหยิบเชือกหยิบกระดุมมานะคะ จริงๆคือต้องบอกว่า เราเรียนรู้ได้หลายอย่างเลย มันไม่ใช่สีแค่มีที่กระดุมเท่านั้นด้วยนะคะ มีหลายอย่าง มีสีแดงสีเหลืองนะคะ ฝึกการเรียนรู้เรื่องสีนะคะ ก็สอนเขาค่อยๆสอนไปเรื่อยๆ คือเด็กเนี่ยวัยนี้เนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะคะ ก็คือเขาจะฝึกแล้วก็รู้ได้จากการทำซ้ำๆเรื่อยๆ ทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ก็จะมีถุงผ้านี้เอาไว้ให้ใส่กระดุมเนาะ หรือเอาไว้ใส่การ์ดนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดวิธีเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะ ก็ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะ ใครสนใจก็ติดต่อเพจหมูสามตัวหนังสือเด็กได้ ไปเร็วๆ เดี๋ยวไปอย่างถัดไปดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นนี่เลยกล่อง แฟลชการ์ด นะคะ เป็น First Word Flash Card นะคะ ในนี้เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาท เรามาเปิดดูข้างในดีกว่า แบ่งเป็นคำศัพท์ทั้งหมด ห้า หมวดด้วยกัน นั่นก็คือหมวด Farm Animals Vegetable หรือแล้วก็หมวด Dessert หมวด Fruit หมวด Food นะคะ ทั้งหมด ห้า หมวดด้วยกันนะ ข้างในนี่เป็นหมวดขนมและเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูป รูปเขาจะเป็นรูปแบบของจริงนะคะ ไม่ใช่เป็นรูปการ์ตูนวาดเนาะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มีคำออกเสียงภาษาไทย แล้วก็มีคำแปลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจลลี่นะคะ แล้วก็แปลว่าวุ้นนะคะ ชอบอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นรูปภาพเหมือนจริงนะคะ ซึ่งวิธีการทำงานเนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้สับแบบเร็วๆเร็วๆ มันจะเป็นการฝึกสมองซีกซ้ายซีกขวาของน้องให้ทำงานสัมพันธ์กันอะไรประมาณนี้ ซึ่งสับแล้วแม่ก็ต้องพูดให้ทันด้วยนะ อย่างเช่น green tea coffee ice cream brownie <laughs> ออกมายังไม่คล่องนะคะ มาม่าสับไม่ทันนะคะ waffle yogurt pancake อะไรอย่างนี้ ทันไหมลูก อย่าทำยับนะ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆฝึกน้องไปเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่ารูปภาพสีสันเขาก็จะแบบว่าสวยงามนะคะ นี่เห็นปะ food นะคะ ก็จะมีนี่ ทาโกยากิ papaya salad สเต็ก สปาเกตตี้ ซุป ก็จะมีหมวดผักต่างๆ tomato sweet pepper pumpkin potato pea อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ใครสนใจไปลองหาดูนะคะ คือต้องบอกว่ามันมีประโยชน์กับเด็กๆมากเลย นอกจากนี้นะคะไม่ได้ใช้แบบว่าสับการ์ดอย่างเดียวนะ คือเขาบอกว่ายังสามารถใช้คู่กับปากกา เอ็ม ไอ เอส Talking Pen จิ้มที่โลโก้เพื่อเริ่มต้นใช้งานได้ด้วย ก็คือพอจิ้มที่รูปหรือจิ้มที่คำศัพท์นะคะ ก็คือปากกามันก็จะพูดออกมาสำเนียงเป็น native เลยนะคะ ก็ชัดเจนนะคะ ไม่มีผิดเพี้ยน ก็ใครสนใจนะ ในเซ็ตสามร้อยยี่สิบ ไม่มีปากกามาให้นะ ใช้มือตัวเอง <laughs> พูดพูดเร็วๆ สับสับให้คล่องนะคะ ฝึกให้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าอยากซื้อปากกาก็ติดต่อทางเพจกันอีกทีหนึ่ง อันถัดไปดีกว่า อันนี้จะเป็น แฟลชการ์ด อีกอันหนึ่งนะคะ เซตเนี้ย ห้าชุด สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเขาจะแบ่งเป็นห้าหมวดด้วยกัน อย่างเช่นอันนี้จะเป็นหมวดยานพาหนะ อันนี้จะเป็นหมวดรูปร่างรูปทรง อันนี้เป็นหมวดร่างกายนะคะ อันนี้เป็นหมวดสีสัน อันนี้ก็จะเป็นหมวดสัตว์ต่างๆ สัตว์น่ารักนะคะ ซึ่งแต่ละชุดนะเขาก็จะแถมปากกามาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันดีกว่า คือหน้าตาเขามาเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ ชอบตรงที่มันเป็นถุงซิปล็อก เวลาเราเก็บอะเราก็สามารถแบบว่าเก็บเป็นหมวดหมู่ได้เลยเนาะนะคะ เพื่อให้น้องแบบว่าไม่สับสน เวลาสอนน้องเนี่ย ความดีงามของการ์ดใบนี้เขาบอกว่ามันเป็นกระดาษที่หนามาก ถ้าจับก็คือจะเห็นว่าเนี่ยมันงอแบบยากมาก คือจริงๆมันหักได้นะ แต่ถ้าหักหักแล้วหักเลย คือถ้าแม่แอน โอ้ใจเย็นๆลูกฟังไม่รู้เรื่องเลย คือถ้าแรงคนหักแรงผู้ใหญ่หัก จริงๆเนี่ยมันก็หักมาแล้วก็หักเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นกระดาษที่ค่อนข้างแข็งหนาทั้งหมด เก้าร้อย กรัมเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแผ่นเนี่ยจับถนัดมือนะคะ ในแต่ละแผ่นเนี่ยนอกจากจะมีคำศัพท์แบบนี้แล้วนะคะ เป็นรูปรูปการ์ตูนนะคะ ไม่ใช่รูปเสมือนจริงเหมือนแฟลชการ์ดอีกกล่องหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีคำศัพท์นะคะ เป็นรูป bird นก มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ บี ไอ อาร์ ดี bird นกนะคะ ที่สำคัญด้านหลังปากกาเอาไว้ทำอะไร อันนี้นะคะ เป็นปากกาแบบว่าหมึกที่ไม่มีสารพิษนะคะ เอาไว้ใช้ฝึกเขียนตามรอยเส้นปะ อันนี้เอาไว้เด็กที่แบบใกล้ๆวัยอนุบาลนะคะ เด็กถ้าคุณพ่อคุณแม่จะฝึกน้องอะไรประมาณนี้ นอกจากนี้ก็จะมีคำอ่านที่เป็นภาษาอังกฤษ สระเอ บออี รอกรัน ออกเสียงว่า bird นะคะ แปลว่านกนะ แล้วก็มีคำกรด้วย แม่นกใจดี มีขาสองขากางปีกบินมา หาลูกในรังอะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าเราพูดกับเด็กไปเรื่อยๆ เด็กเขาก็จะตอบเป็นคำกลอนได้จริงๆนะ เด็กๆตามสมัยเกตกายแม่แอนเคยซื้อหนังสือนิทาน พวกกุ๋งกิ่งอะไรเงี้ย อ่านให้เขาฟังทุกวันวันละหลายๆรอบ เขาก็จำทั้งเล่มทั้งเรื่องได้เลย คือบางทีแบบเราหยิบหนังสือจะมาอ่าน เขาก็จะแบบพูดแล้วก็ต่อต่อกันเหมือนอ่านไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นด็อก ซึ่งชอบอะค่ะ ตรงที่แบบว่าสีสันอะไรเงี้ยมันเหมาะกับเด็กวัยเล็กๆนะคะ หนึ่งชุดเนี่ยจะมีชุดแบบนี้จะมี สิบเอ็ด ใบ แล้วทั้งชุดมี ห้า ชุดก็รวมทั้งเซ็ต ห้าสิบห้า ใบนะคะ ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็เขาขายยกเซตนะ ไม่แยกขายเป็นแพ็คๆนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลย มองกล้อง say hello bye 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 โอเคเมื่อกี้ลืมบอกในเซตแพ็คนี้นะคะเขาให้อันนี้แม่แอนมาด้วยนะคะแต่แม่แอนหาในเพจเขาไม่เจออันนี้เนี่ยเป็นซีดีราคาหกสิบเก้าบาทเป็น สื่อสร้างสรรค์เพื่อเติมเต็มความสุขแล้วก็เหมือนเป็นเพลงอะค่ะ สอนเรื่องเครื่องแต่งกายมากับเซตนี้คาดว่าแถมมาหรือไงนี่แหละ อ่ะมาอย่างสุดท้ายอย่างสุดท้ายเนี่ยเรียกว่าปอมปอมมอนเตสเซอรี่นะคะมอนเตสเซอรี่เนี่ยมันเหมือนเป็นการสอนเด็กอย่างหนึ่งนะคะโดยที่แบบไม่ได้ฝึกแบบวิชาการอะไรเลยนะคะแต่ฝึกให้เด็กแบบว่าฝึกพัฒนาการมากกว่านะในชุดนี้เขาก็จะมีแก้วช้อนอ่ะมาอีกละลุยอีกละ ลุยอีกแล้วมีช้อนห้าใบนะคะก็มันเป็นตัวสอนเรื่องสีน้องๆด้วยแล้วก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้มีทั้งช้อนที่คีบกรรไกรก็จะเป็นแบบว่าปลายเป็นลูกกลมๆนะคะเนี่ยที่ตักนะคะชิ้นเล็กๆมีที่คีบอีกอันหนึ่ง วิธีเล่นนะคะฝึกสมาธิฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะให้น้องหยิบจับได้สะดวกฝึกแบบว่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมือนิ้วอะไรทั้งหลายแหละนะคะมาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะคะใช้เสร็จก็เก็บได้โดยเขาจะมีลูกปอมๆแบบนี้มีสองขนาดด้วยกันนี่มีสี่ห้าสีตามนี้นะคะกี่ลูกไม่แน่ใจวิธีเล่น ก็ไม่ยากเราสามารถแบบว่าบอกน้องๆนะคะให้อ่ะแยกสีดูซิใช้ช้อนตักก็ได้เอาอันนี้นะคะเข้ากระป๋องสีฟ้า เอาอันนี้นะคะเข้ากระป๋องสีเขียวเป็นการฝึกน้องสอนเรื่องสีนะคะสอนเรื่องแบบว่าแยกของกันไปในตัวแล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆแบบนี้ซึ่งไม่ได้เล็กมากจนแบบน้องยัดเข้าจมูกได้เลยประมาณนี้นะคะตัวนี้นะคะก็สามารถแบบว่าใช้คีบอันนี้อาจจะต้องแบบเด็กโตอีกหน่อยนึงฝึกได้ไหม อันนี้ยังเล็กไปหน่อยนึงอันนี้ยังเล็กไปหน่อยนึงเอาเข้าปากอย่างเดียวเลยนะคะก็อันนี้แหละค่ะเป็นทั้งหมดที่ เพจหมูสามตัวหนังสือเด็กเขาส่งมาให้เรานะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวก่อนเดี๋ยวขอเวลาไปฝึกเบบี้เกนแล้วถ้าเขาจำคำศัพท์ได้เล่นแฟลชการ์ดสนุกเดี๋ยวเรามาอวดกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้มาดามแอนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเบบี้เกนบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ